สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์บุนเดสลีกาประจำสัปดาห์นี้จากทางขอบสนามครับ โดยคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับทีมแชมป์เก่าครับพบกับไมนซ์ เกมเริ่มมานะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีมจ่าฝูงเปิดหน้าบุกใส่เลยครับโทมัสมุลเลอร์ออกมาทางขวาแล้วเปิดมายัดมาลูกนี้ไม่ได้เข้าทางอัลฟอนโซเดวิสยิงจังหวะแรกติดล็อกเข้าขวายิงอีกครั้งหนึ่งไม่เข้าครับโอ้โหจะเสียบมุมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไปติดการบล็อกของซิแวงวิทเมอร์ครับ นี่ครับจังหวะนี้นะครับขึ้นมาทางขวานะครับ ยัดมาครับบาเยิร์นมิวนิกครับยิงมาลูกนี้เข้าทางเดวิสครับวืดในจังหวะแรกล็อกเข้าขวาแล้วยิงอีกครั้งหนึ่งครับจะเสียบมุมอยู่แล้วครับวิทเมอร์ครับเซฟไปได้ บาเยิร์นมิวนิกลุยต่อครับจังหวะนี้พยายามจะสวนเอาแต่ว่าไม่ดีครับโดนไมล์ตัดบอลไปได้สตาร์คคืนกลับมาตรงกลางมีบังบอลเอาไว้ยังไงครับหยอดเข้ามาแล้วโอดิโซมงเรียบร้อยเลยครับโอ้1-0ครับอึ้งกันทั้งอาริอันซารีนาครับบาเยิร์นมิวนิกครับโดนไมล์ออกนำไปก่อนนะครับจากลูกโขกของโอนิซิโว โอ้โหโอลิเวอร์คานครับ ถึงกับลุกเลยทีเดียวครับแหม หลังจากโดนประตูนี้ครับจบครึ่งแรกนะครับเป็นไมล์ครับที่ออกนำบาเยิร์นมิวนิกไป1-0ครับครึ่งหลังครับบาเยิร์นพยายามจะเอาคืนแล้วหลุดมาตรงนี้กิงซี่โกมันหลุดมามุมแคบแต่ยิงลอดขาเข้าไปเลยครับแหม1-1ครับโอ้เป็นไมล์ครับที่โดนจนได้ครับแหมยันไม่อยู่ครับบาเยิร์นมิวนิกครับตีเสมอจากคิงส์ลีย์โกมันครับพอจะได้ก็ได้ง่ายดายเหลือเกินนะครับลุยขึ้นมาแล้วก็บุกต่อครับเลรอยซาเน่โยนมาได้มงไว้ไม่ถึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับขึ้นมามูเซล่าโอแตะหลบสวยแล้วยิงเสียบมุมเรียบร้อยครับ2-1โอ้บาเยิร์นมิวนิกครับแซงขึ้นนำจนได้ครับแหมบทอยู่นาน โอ้เรียบร้อยครับไอ้หนูจะมามูเซียล่าครับ wonderkid ของทัพเสือใต้ครับยิงประตูนี้ครับก็ส่งผลให้บาเยิร์นมิวนิกครับเอาชนะไมนซ์ไปได้2-1ครับหืดจับแต่ก็3คะแนนครับสำหรับทีมเสือใต้ครับ